พลอยชิดจันทร์เพื่อนสนิทต่ายชุติมาได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไนน์เอนเตอร์เทน นักข่าวจึงถามถึงเรื่องคุณต่ายที่ออกรายการว่ามีผู้ชายมาขอแต่งงาน คุณพลอยยิ้มยิ้มตอบแบบอารมณ์ดีว่าเห็นเพื่อนแฮปปี้เราก็แฮปปี้ด้วย คือเราอยู่ด้วยทุกโมเมนต์ที่ผ่านมาเราก็มีคุยกันบ้างเรื่อยๆ เวลามีอะไรไม่สบายใจก็ปรึกษากันบ้าง เห็นเพื่อนแฮปปี้เราก็แฮปปี้ด้วย นักข่าวถามต่อ แล้วรู้ไหมว่าเขาคนนั้นคือใคร คุณพลอยตอบว่ารู้ แต่ก็ต้องอุบไว้ก่อนเนาะ ก็ให้เขาค่อยๆดูกันไปมากกว่าแหละ เราก็อยากให้เขามีความสุข ถ้ามีคนดูแลก็เหมือนว่ายิ่งดี คุณพลอยก็ตอบแบบยิ้มๆ หัวเราะด้วยอารมณ์ดี นักข่าวก็ถามต่อว่า นักข่าวถามว่าดูคุณต่ายแฮปปี้ขึ้นไหม คุณพลอยก็ตอบว่าใช่ใช่ดูต่ายแฮปปี้ขึ้น นักข่าวถามอีกว่า ลุ้นกับเพื่อนไหมให้รักครั้งเก่า return คุณพลอยตอบว่าก็ดีนะ อย่างพี่ทีมเราก็รักเหมือนกัน ทั้งคู่แหละ เราก็ได้หมด ถ้าเพื่อนเรามีความสุขก็เป็นสิ่งที่ดี นักข่าวบอกว่าแต่หลายคนเชียร์คุณทิม
ไม่มีค่ะ
หลายคนเชียร์คุณทิม
อืมแต่พวกเขาก็บอกว่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันเออ
ดูเราดูมีทัศนัยน่ารัก
ไม่รู้ไม่รู้เลยจริงๆอันนี้แบบว่า no comment no comment เลยเพราะเป็นเรื่องแบบส่วนตัวมากๆว่าเขาจะตัดสินใจยังไงอะไรเงี้ยเนาะอืม
รอให้ต่ายพูดเองดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ถูกต้อง